อำเภอนครไทยมีลักษณะเป็นพื้นที่ราบป่าและภูเขา มีพื้นที่ทั้งหมด 2,244.37 ตารางกิโลเมตร มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 84,873 คน มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 33,902 ครัวเรือน อำเภอนครไทยแบ่งการปกครองออกเป็น 11 ตำบล 145 หมู่บ้าน อาชีพหลักของประชากรในพื้นที่คือ อาชีพเกษตรกรรมหรือทำนา ตำบลบ่อโพ มีลักษณะเป็นพื้นที่ราบสลับกับเชิงเขา อยู่ห่างจากอำเภอนครไทยประมาณ 28 กิโลเมตร ตำบลบ่อโพ มีพื้นที่ทั้งหมด 165 ตารางกิโลเมตร มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 6,796 คน มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 2,408 ครัวเรือน ความต้องการของประชาชนในพื้นที่ คือ โครงการปรับปรุงถนนดินสายบ้านโคกคล้าย หมู่ที่ 7 ตำบลบ่อโพ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ขนาดผิวจราจรกว้าง 6 เมตร ความยาว 7 กิโลเมตร งบประมาณที่ขอรับการสนับสนุนจำนวน 3,565,000 บาทถ้วน เป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างบ้านโคกคล้าย หมู่ที่ 7 ตำบลบ่อโพ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก กับบ้านตูบค้อ หมู่ที่ 6 ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ถนนเส้นดังกล่าวมีราษฎรในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงจำนวนมาก ใช้เป็นเส้นทางในการเดินทางสัญจรไปมา โดยใช้เป็นเส้นทางหลักในการขนส่งพืชผลทางการเกษตร เช่น ข้าว ข้าวโพด ถั่วเขียว ยางพารา สับปะรด ออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมาก ซึ่งในปัจจุบันถนนสายดังกล่าวมีสภาพชำรุดทรุดโทรม เป็นหลุมเป็นบ่อ ในช่วงฤดูฝนจะประสบปัญหาความเดือดร้อน อันเนื่องมาจากพื้นผิวจราจรเป็นดินโคลนเละชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อ ทำให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนลำบากในการเดินทาง และในช่วงฤดูแล้ง ราษฎรจะประสบปัญหาความเดือดร้อนทางด้านสุขภาพที่เกิดจากฝุ่นละอองของดินบนถนนที่ฟุ้งกระจาย องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อโพเล็งเห็นปัญหาดังกล่าวข้างต้น ประกอบกับหากสามารถปรับปรุงถนนดินสายบ้านโคกคล้ายหมู่ที่ 7 ตำบลบ่อโพ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกได้ ประชาชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง สามารถเดินทางในการขนส่งพืชผลทางการเกษตรออกสู่ตลาดได้อย่างสะดวกและปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน